ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็บอก จากปากแห้งมาจากไหนอะ
เมื่อกี้ฉันกัด แมวติ้ว
ติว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  เอาละกายชัวชัวชัว
ติ้วปากแพ้
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
นี่นิว แพ้ติ้ว
ติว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 
ติ้วไอ้ติ้วติ้ว
ติวติวติว ลาบูบอย
แต่ มันจะใช้ติ้วคน แต่
ลาบูบอย
ครับแม่นี่เนี่ยไปอ่านหนังสือยังอ่ะ
อ่านอ่านอ่าน
นี่นิวมีติ้วมาอีกแล้ว
ลาบูบอย
ติ้วมาอีกแล้ว
ฉันอยากไปแข่งรถในอันเนี้ย โอ้โหลาบูบอยโหเห็นฟัน นี่ไงฉันก็มีเห็นไหมเนี่ยนี่ ลาบูบอย
ติ้วเธอ
อันนี้ลาบูบี้อันนี้ลาบูบี้
นี่นิวเธอส่งเอ็ดวัน
ฉันส่งเอ็ดวันมิดแล้ว
แต่เขาสวยยังเลยนะ
เขาสวยส่งคนสุดท้ายส่วนพริกยังไม่ได้ส่ง เขาสวยบอกว่าพริกยังไม่ได้ส่งเอ็ดวัน
พี่ยังไม่ส่งเหรอ สงสัยพี่โดนสงสัยพี่ต้องโดนดุเป็นไก่ตาแตกแน่นอน
พรุ่งนี้พริกโดนแน่นอน
ไม่นะฉันเคยทำงานไม่เสร็จแล้ว
ฉันเหมือนกัน
แต่ไม่มีคนรู้เลย
เหมือนกัน
มีที่เธอส่งคนเดียวที่รู้
โอ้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 ฉันออกกำลังกายจั่ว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  ตอนนี้ฉัน 1K แล้วฉันสามารถไปต่อยมวย
เออติ้วอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นติ้ว ติ้วติ้วติ้วมานี่มาติ้ว นี่นิว ฉันกำลังจะส่งแมวตัวนี้นะหนึ่งสองนี่นิว
ฮะ
กำมันมา แต่มันไม่ได้อยู่ในมือ มันกลายไปอยู่ตรงนั้น
ต่อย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  อะไรวะเนี่ย อ๋อยังไงยังไงนะ เก่งกว่าอย่างเงี้ยไม่ อดอยากหลังแห้งมาจากไหนอะ โอ้ยยังไงก็บอกนี่หน่อยแง่ก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมลอนมาแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูยังไงยังอยู่ลากหัว ร้องงอแงสุดๆจู่ให้ไว้จะมาจะไปได้ไงวันนี้จะเอาหัวเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อาคิซาวะดาวได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะไม่ได้เป็นหลักตอกซิกชัยแล้วเวลาแทงนูก้าผมก็ซอยอ่ะ เวลาไปเจอไม่ได้อะผมอยากกดอ่ะหมายถึงกดไลค์อ่ะทำไมนานาสักทีได้ไหมโอ้ยที่มันบ่อยที่มันบ่อยจะปวดสวยจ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 วย จบที่สามเลยเหรอ ตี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  เขาไปเอามาจากไหนอ่ะ เขาไปเอามาจากไหนถามก็แหละ ไอ้ที่ต่อยมวยเนี่ยเขาไปเอามาจากไหนวะนี่ ไม่ได้เป็นหลักตัดสินใจได้ การ
มิ้นเธอจำติ้วได้ไหม
ติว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 
แต่ว่าติ้วกับฉันทำไม
ฉันอยากพาเธอไปเล่นเกมชาบูจะแย่อยู่แล้วเนี่ย